นี่ค่ะ เหล็บปลา
Oh my goodness, look at that.
น่ากินมาก
น่ากินมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับสาวใต้อีกแล้วนะคะ วันนี้แม่วัน มานอนบ้านจ๋านะคะ เปลี่ยนแผนนิดนึงนะคะ ทีแรก แม่วันบอกว่าจะมานอนวันอาทิตย์ แต่ว่ารีบกลับบ้านนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยมานอนเป็นวันนี้วันอะไรวะ
วันพุธค่ะวันพุธค่ะ
วันพุธนั่งมานอนวันพุธแทน
ค่ะ
โอเคนะคะ ก็วันนี้เราเตรียมทำอาหารอร่อยๆนะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่ FC ขอมาใช่ไหมแกงส้ม
ใช่ค่ะเป็นแกงส้มนะคะวันนี้ก็แม่จ๋าได้ ปลาสวาย
ปลาสวาย
ปลาสวาย ปลาสวายนะคะ แม่วันมีวิธีล้างปลาสวายให้ไม่คาวด้วยนะคะ จะไม่มีกลิ่นคาวคือเป็นวิธีเทคนิคทำง่ายๆเราจะแกงส้มปลาสวายกับหน่อไม้
อันนี้หน่อไม้ หน่อไม้ ซื้อมากระปุกใหญ่มาก
ค่ะเดี๋ยวจะมาทำให้แล่หวาล้างปลายังไงไม่ให้ปลาคาวนะคะ
โอเค
ง่ายมากค่ะ ใช้แค่ แป้งอะไรนะอะไรก็ได้นะคะแป้งอเนกประสงค์แป้งมันแป้งข้าวเจ้าได้หมดค่ะ แล้วก่อนอื่นเราก็เอาปลา ใส่กระมังก่อนแล้วก็ก่อนอื่นก็โรยแป้งลงไปแป้งอะไรก็ได้นะคะใส่พอประมาณ
เคล็ดลับทำให้ปลาไม่คาวเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นปลาสวายนะเป็นปลาแช่แข็งซื้อมาจากตลาดเอเชียอันนี้
ค่ะ พอใส่แป้งไปแล้วใช่ไหมคะใส่แป้งไปแล้วก็คลุกแป้งเอาไว้กับเนื้อปลาแค่พอประมาณค่ะคลุกเอาไว้สักประมาณ5นาที5นาทีนะคะทำแบบนี้5นาทีทำเอา แป้งคลุกกับเนื้อปลาทิ้งไว้5นาทีแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาด 2-3 รอบนะคะแล้วปลาก็จะไม่ขาวนี่คือเป็นเคล็ดลับที่คุณยายของแม่วันสอนไว้นะคะเพราะว่าตอนอยู่ใต้นี่ทางที่บ้าน จะชอบเมนูปลาแกงส้มปลามากๆ โอเค
ได้แล้วนะ
และปลาสวายก็ขึ้นชื่อว่า เวลาแกงถ้าทำไม่สะอาดก็จะขาว
มันมีกินข้าวแล้ว
ใช่ใช่ใช่ถ้าทำแบบนี้ไม่ขาวเลยนะทิ้งเอาไว้5นาทีแค่นี้
แกงไล่เหลืองเมื่อเช้านี้
5 นาที จ้ะแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ ทำแบบนี้ปลาจะไม่มีกลิ่นคาวนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะล้างเสร็จแล้วตอนนี้ปลาถ้าทำแบบนี้ปลาจะไม่คาวเลยค่ะพร้อมแกงได้ค่ะ
จ้ะใส่ไปเลยวัน
ตามใจเธอเผ็ดละไหมได้ไหมเยอะไปไหม
สักกิ๊กกันก็ได้
อุ้ยขมิ้นค่ะ
ขมิ้นขี้มิ้นแล้วภาษาใต้ ภาษาใต้เราใส่แฉแข้งอะเนาะ มิ้น
มิ้นอะ
อ่ะ
ใส่เกลือหลีปลีแห้งขมิ้นใส่เกลือนิดหน่อยจะได้ตำง่ายขึ้นค่ะ
ใส่เกลือไปเลย
แล้วก็กระเทียม
อวดเตรียม
กระเทียมกระเทียม
นี่เนาะวัน ซื้อมา งอกแล้วขึ้นเป้าเลย
อุ้ย นี่เป็นรา
Oh my goodness Oh no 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 นี่ซื้อมาจากลาดเอเชียนี่
ไม่ต้องเลือกดีๆถึงเพราะว่าตั้งไว้นานๆเราชอบใส่ตู้เย็นเพราะว่ามันจะถนอม
เออ เออ
เวลาได้นานขึ้น
เออเดี๋ยวเราเตรียมอาหารกำลังเตรียมอาหารให้สามีกับเด็กๆด้วยนะคะ
ได้แล้วจ้าได้แล้วจ้า
อืม ใส่เคยไปกันกะปิ
ใส่เคยนะจ๊ะใส่กะปิ
อืม
ได้แล้วนะ
อืมได้แล้วใส่หมดเลยหรือว่าเยอะไป
ได้ เรากินรสชาติเป็นนี้เหมือน
อืม
อุ้ยกลืนน้ำลายค่ะกินเคย นี่เคยร้อนไหมอันนี้
ไม่เคยร้อนว่าตั้งนานแล้ว
น้ำท่วมปักใต้ช่างน่ารายจมหมด
เออ นี่เคยนี่กะปิตราไก่นี่กินร้อยนะ
กินร้อยกินร้อยเราก็กินตาไก่เหมือนกัน
อืม
เราก็เคยกินเวลาพัดหรือว่าทำน้ำชุบก็จะใช้เคย
เออ
ร้อน
อืม
เคยร้อนร้อยเลย
มัน
ตั้งหม้อใส่น้ำแล้วก็ใส่เครื่องแกงที่ตำไว้เลยนะคะ
อือฮึ
โอเค ซีช่วยหมาค่ะ นะ เป็นน้ำปลาหน่อยนะจ๊ะ กะเอาก่อนเดี๋ยวค่อยชิมอีกทีนะจ๊ะ
อืมปลามีกี่ชิ้นเยอะมากเลยเนาะน้ำคลุกคลิกเนี่ย
ว้า ว 2 3 4 5 6ตัวหนึ่งเลย7
อืม
ปลาแล้วก็ไม่ต้องคนนะคะ
อืม
ปล่อยแบบนี้เขาจะไม่ข้าว
เดี๋ยวปลา
ไม่ต้องคน หอมมากเลยหอมเครื่องแกง ไม้นะคะ แม่วันล้างมือแล้วนะคะ ขออนุญาตจับกับมือนะคะ อาจจะใส่ไม่หมดก็ได้นะมาใหม่
ใส่ไปเลยถ้าใส่หมดซะแล้ว
โอเค แม่จ๋าบอกใส่ให้หมดเลย
อืม
ขออนุญาตใช้มือนะคะเพราะว่าล้างมือเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไอ้ยาเพราะว่าบีบลูกนาวถึงหอมจังอะ
นี่บ้านเราเป็นพะเนียต้องบีบพะเนีย
มัน
ถ้าว่าเป็นสมัยแต่แรกก็เอาส้มเอาลูกนาวเนี่ยไปจุ่มในน้ำในท่านก่อนท่านใส่นั่นนะเพราะว่ามันจะไม่มีเงิน
อืม มัน
นี่ที่จริงปิดแก๊สได้เลยนะ
เออปิดเลยมาปิดเลย
ปิดแก๊สก่อน เมนูต่อไปก็จะเป็น ผัดผักบุ้ง ไฟแดง หอมมากค่ะอยากให้
นี
ได้กลิ่นจังเลย
่ ว้าว อืมหวานเนอะน่ากินมากเลยอ่ะ
มาขาดนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เน้นทำแบบ
ปลา
บานๆนะทำแบบบานๆทำแบบ
เป็นปลามันติดไอเนื้อไอไขมันนั่นนะวะเรา <laughs> โอ้ my goodness look at that
ใช้นี่ค่ะเหล่ ปลา น่ากินหมา
อืมน่ากินมาก
เดี๋ยวหอมแดงนะคะ ทอดแบบ บานๆแบบคนใต้จะชอบทำไข่เจียวกับ หอมแดง โอเคค่ะ
โอเค เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ข้าวแม่จ๋าหุงข้าวหอมมาก นุ่มมาก
เป็นข้าวกล้องนะ
ข้าวกล้อง นี่เมนูของเราก็แกงส้มปลาสวาย่ผัดผักบุ้ง
นี แกงส้ม แกงส้มมาอย่าน่ากินอย่างแรงเลยวันนี้มัน
นะโอ้แต่ตัวเองจริงนั่น
ไอ้ย่า นี่มีอันนี้ด้วยใบบัวบกจะซื้อมาจากตลาดเอเชีย
แล้วก็ ใบบัวบอก
แต่ว่าใบเล็กสักนิดนึงแต่ก็โอเคเนาะ
สะอาดดีนะแล้วก็ไข่เจียว
เออเออล้างแล้วแหละอันนี้ไข่เจียว
ไม่ไหม้ไม่ไหม้ค่ะไม่ไหม้
<laughs> ไม่มา
ไม่ไหม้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 จ้ะกำลังดีจ้ะ
อันนี้ ผักนอกมีถั่วฝักยาวลูกเขือ
ใช่แล้วผักบุ้งก็ผัดผักบุ้งกับเต้าเจี้ยวนะคะ
อ๋อ อ๋อมันเลยกินเลย
เต้าเจี้ยว
โอเคมากินด้วยกันนะคะ
ก็ ทานด้วยกันนะคะมาค่ะ
อันแรกน้ำปลาก่อนเลย
หอมมากหอมหอมหอม
เดี๋ยวต้องไปรับลูกบ้าวนะไปรับกินท่าน
เนี่ยชีวิตมนุษย์แม่
เออไปรับลูก
ทำเสร็จรีบกินรีบกินเดี๋ยวไปรับลูกแล้ว
เออไปรับลูก
แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะคืนนี้ยังอีกยาวนานแม้วันนอนที่นี่ค่ะ
เออ เออนางมานอนที่นี่เดี๋ยวตอนเย็นเราทำเมนูไอ้นั่นทำของหวานทำนมมันหน้าที ซื้อมันจ๋าซื้อมันเทสมาแล้ว
ได้เลย
ตัวเองใส่น้ำปลาก่อนได้ไหมโอ้เราเวลากินข้าวเค็มไม่เค็มไม่รู้ใส่น้ำปลาก่อน
อันเนี้ยเราต้องรสกำลังดี
อืม อืม
โอ้ยโอ้ย
อืม
ยังกินยับเลย
นี่ดูชิ้นนี้ก่อน นี่ เอาเลยนะชิ้นนี้เลย ตักเลย ไอ้ยาอยากให้มากินด้วยกันนะไอ้ยาร้อย
หอมมาก
ไอ้ยาชิ้นนี้สุดยอดแล้ว
ว่ามา
วันนี้แม่วันมาโชว์ฝีมือ โอ้ไปหม
ว่านะ
อืม ปลานี่ปลาสวาย
ข้าวไหมข้าวไหม
ไม่ข้าว
รีวิวสิ
โอ้ยไม่ใช่ข้าวนี่วันโอ้โอ้
รู้เห็นไหม
นี่ถ้าเกิดว่าเปิ่นทำผมไม่ใช่รู้นะว่า
เทคนิคง่ายๆไม่ข้าวเลยแล้วก็ปลาก็จะเด้งดี
เทคนิคง่ายๆเราต้องจำแล้ว อืม อืม ต้องยกจานนะ
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดนะวันที่แรกเราชิมให้มาตัวเองว่าเผ็ดใช่ไหม นี่พอเรากินกับข้าวไม่ใช่เผ็ดอย่าง
พอใส่หน่อไม้อะนี่ตัวเล็กๆกินข้าวที่สองโคมนะ พูดลองกิน
เออ อืม อืม
แม่จ๋าทำน้ำให้แล้วเหรอ
นี่ น้ำไม่ได้ของมันอันนี้น้ำ
น้ำเพิ่มใหม่
<laughs> น้ำผลไม้
หอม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 
เออกินมันข้าวกันเหลือเกิน
อร่อยมากค่ะ
ไอ้ยานี่ต้องกินหลายๆคนนะร้อยนะ สองคนก็ร้อยแต่ว่า ทิมเครื่องเอง
ขอโทษนะคะ ลืมชวนเลยมาค่ะ
เออมาทานด้วยกัน
จริงๆต้องได้กินตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้ว แม่จ๋าลืมหุงข้าวค่ะ
วันก็นั่นแหละอุ้งเลยก็ทันอยู่นะ ลืมโมลืม
ทำอะไรเสร็จแล้วแม่จ๋าบอก
ข้าวมาได้อุ้ง
จึงข้าวแม่จ๋า เขา บาวไรใช่ไหม
อือฮึ
เขาหุงนานไง
โอ้มันใช้เวลาเป็น
เอ้ยยืนเฝ้าหม้อข้าวกันสองคน
ใช้เวลาหุงข้าวนานนะข้าวกลองอ่ะอย่างน้อยแล้วครึ่งชั่วโมงนะ
เสียงนึ่งเสียงซ่องเสียงมานะคือเสียงเหนื่อยนะ
มา มาตุกเสียงเหนื่อยไงปัดปัดมาแล้ว
ลิ้นพาดบ้า
ไปไม่ตู้เลยวะเว้ย
ว่า ปลาหม้อข้าว ปลาหม้อข้าวผักหนึ่งนะ
อืม
ถึงแม่จ๋ายืนไม่ไหว นั่งไปยืนกลางแผ่นทรี ถึงว่าจ้าไปยืนแม่เงินไม่ใช่ นางยอบจิบน้ำออกมาห่อหนึ่ง
มันเหนื่อยเพราะว่ากินแต่กาแฟหัวเช้า
นางว่าเพื่อนไม่ไหวแล้ววันเนอะว่าเพื่อนกินก้นนะวะ
เออมันเหนื่อย เออมันเหนื่อย
เหนื่อย เห็นดูแล้ว
เอ้ย
นี่ยังคาดเพื่อนอีกหนึ่งคนนะ ปกติเพื่อนอีกหนึ่งคนนางจะกินเก่งมาก
อืม ใครแล้วเนี่ยเขาเล่อยู่ <laughs> อะไรอ่ะอ๋อพ่อ
มัน ทานไม่ได้คนนะ
แต่วันนั้นไปซื้อไปลาดเอเชียซื้อรางนุ่มครกมากัน <laughs> เดี๋ยววันหน้าวันมาเรามาแจกนุ่มครกกันนะ
ต้องเผาร่างก่อนนะเผาร่างก่อน
เออเฝ้ารางก่อนแล้ว
เผาทาน้ำมันแล้วก็เผาตุ๋มไปสัก20 นาที
อืม ไม่ต้องเกรงใจนะวันไปตักข้าวมาเลยไปตักให้มา ตักให้เต็มเต็มจานเลย ตัวเองกินเลยถ้าไม่มีเวลากิน <laughs> กิน
จักโก้เหมือนนะ
อืมไปต้อง กินเร็วจริงแล้วไปจ้ะ ข้าวกองในเวลาวุ้งน้องใส่น้ำอยู่เยอะ
ได้แลกเปลี่ยนกันนะ
อืม
ลืมบอกว่า แม้วันนั้นกินเพชร เผ็ด กินเป็นคนกินเผ็ดเก่ง เป็นคนกินเปรี้ยวกินอาหารรสจัดกินอาหารรสจัดส่วนแม่จ๋าเขากินเผ็ดหวาก็จะกินเผ็ดมากไม่ได้เขาบายออะไรเดียวก็ว่าใส่เลยใส่ตะหวาใส่ตะหวา
อืม ทำหัวผีนี่แข็ง
ใส่ ถึงเดี๋ยวมันนอนยาวแล้ว
เฮ้ยนอนยาวละ
กอกน้ำตาลกันแล้ว
เราน้ำตาลกินนมแล้ว ฮ่านั่นดู
กอกน้ำตาล นางเคยไปกินร้านอาหารไทย
ทุกมันเพชรไงไปจู้ความเก่งเลยไม่บอกว่าเพื่อนมาจากไทยกัน
ถุงเผ็ด เผ็ด ถึงพอกินไปกินมานางเป็นลม
เออมันก็ว่าหายใจไม่ออกกันวัน
อืมอืมอืม
ช่วงนี้ตายจะบดีพนักงานเอานมมาให้แก้วนึงไปนอนที่ร้านเบี้ยงที่ว่าทางเข้าร้านนั่นที่ว่าคนหนังร้อน
อืมอืมอืม
โอ้เพิ่งแฟนมาเนี่ยอยู่ให้ฉันเรียกรถมาให้วันบอกว่าไม่ต้อง
นุกกันนะ
โอ้ อย่าน่าเห็นดูจัง เดี๋ยวเราเตรียมปรุงเวลาเดี๋ยวกินนมมันหน้าทีแล้วจ้ะ
ใช่เลย
อ๋อกินทั้งวันวันนี้
เมนูเด็ด
คอยลดต่อเช้า
มันใช้ได้เสมอ
คำนี้ใช้ได้เสมอ
คำนี้ใช้ได้เสมอต่อเช้า นี่ต่อเช้ามาไล่พี่จังเรียน
ต่อเช้ามาหลายปีจังพูดแล้ว ตั้งแต่สมัยไม่มีลูกนะโอ้ต่อเช้าต่อเช้า
คนไทยไก่บ้านความสุขที่สุดคือการได้กินอาหารที่เรา ชอบแล้วเนาะ
บ้าวันเนอตอนที่อยู่ไทยผมไม่ใช่ชอบกินของหวานเลยนี่มาอยู่เนี่ยตั้งแฟนแล้วเพราะว่าแฟนผมชอบกินของหวานไง
อืม อืม
โอ้ แฟนนั่นไปลาไปซื้อของเข้าบ้านนะเวลาแฟนไปซื้อนะไม่ต้องแรงถึงมา
เออแต่ว่าเก่งนะทำ อุ๊ย ไม่เดือด ตาเดือด
นางต้องมีของหวานมาตลอด
อืมแฟนเราก็กิน
เออ
นั่งจะกิน
ก็ชอบแหละกินถึงมันชื่นใจบ้าของหวานหวานนะ
ใช่ จะกินเชอรี่พายเชอรี่พายแล้วก็ pecan pie อะไรแบบเนี้ย
อืมโอ้ย
พวกพาย ก็ไม่ขายจริงตัวเดียวทำนุ่มแล้ว
ทำนุ่มไม่นั่นเลยนุ่มมันหน้าที
ตื่นเต้นจังนี่นุ่มมันร้อยแล้วเป็นเม
อืม มีสูตรเลยไหม
มีเดี๋ยวจ้ะสู้ไว้แล้ว
จะสูตรไว้แล้ว
ทำการบ้านมาเรียบร้อยแล้วก็ พอตอนกินวันเย็นเราจะแม่วันก็อนุญาตตอบคำถามเพื่อนๆนะคะเพราะว่ามีคนถามมาเยอะ
อืม มีวันป๊อปปูล่าเลย
แม่จ๋าให้เล่นะว่ามีคน ถามมาเยอะแม่วันอ่านทุกคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวแม่วันจะมาตอบให้
อืม น่ารักอีตายเดี๋ยวคอมเมนต์เราอ่านกันเนาะ
น่ารักมากๆเลยโอ้จริงน่ารักมีผี หลายๆคนบางคนเขาส่งข้อความมาถามนู่นถามนี่เรื่องน้องคูเปอร์มั่งเรื่องแม่วันมั่งนู่นนี่นั่นได้ไหม
อืมนี่นางโชว์โรงคาราโอเกะ
ใช่ใช่แม่วันเป็นนักร้องตอนเด็กๆอะ
เออเสียงดังเตือนนี้
ร้องเพลงคิดว่างานวัดที่ไหนงานอะไรอยู่ไหนนะสักพักได้ยินเสียงแล้วอะ
เออ
เด็กหญิงชวีวาน ขึ้นเวทีไม่ใช่รู้เรื่องนี่ตาไปสมัครให้หมดนะ
พอแล้ว จัดแล้ว อืม
ร้องไปมั่งน้ำตาไหลไปมั่งเต้นไปมั่งแต่ว่าได้แฟบมั่งได้สบู่นกแก้วมั่งได้ยาสีฟันมั่งอะไรแบบนั้นนะ
ไอ้โหแรกสบู่นกแก้วแม่แม่นะอยากจะถ้วยลูกไก่
อืม อืม เออโอ้
ตัน
สมัยก่อน นี่รู้เลยว่าวัยเท่าใดนะ
เออ อันนี้40อัพนะ
รู้แหละก่อนแฟบเป็นซองเป็นซองเป็นแถวเป็นแถวมันที่เขาชี้กันนั่นนะนั่นแน่ได้เป็นนั้นเนี่ย
เออมัน
เอาคลิปหน้ามาแลกให้เทือนไปเลย
มัน เออเดี๋ยวต้องข้อตัวก็
แหลงให้เทือนให้ทองแดงหล่นพัดใส่หัวเข่าไปเลย
หัวเข่าแหกเลย
เพื่อนบอกว่า <laughs> อยากให้แม่วันพูดภาษากลางพูดได้ค่ะแต่ถ้าแม่วันพูดทองแดงหล่นอย่าว่ากันนะคะนิดบางทีนิดหน่อยบางทีพูดภาษาอังกฤษก็ทองแดงเหมือนกันนะ
อืม เออ แต่ว่าวันเวลาเข้ามาคอมไม่มีใครมาคอมเมนต์ว่าเราแล่งทองแดงล้นนั้นผมไม่อยากโกรธเทียไม่รู้
เราไม่โกรธไม่โกรธชอบ
เราไม่อยากโกรธมีความรู้สึกว่ามันเป็นคือมันเป็นยุทธของเรานะเราเป็นคนใต้เอกลักษณ์ของเราจ๋าไม่เคยโกรธเลยนะใครมาเจียวช่าง
ไม่ ใช่มันเป็นเอกลักษณ์ของคนใต้ แต่ว่าจริงๆจริงๆพอเราพูดภาษากลางนะ
อืม
พอเป็นคนเป็นลูกครึ่งจีนถึงพอแกจะพูดแหลงกลางพ่อเราจะแหลงกลางปากแดงแหลงกลางนะพ่อเรา
อืม เออโอเคนะคะเดี๋ยวเราค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวจ๋าไปรับลูกก่อนไปรับน้องฟินที่โรงเรียน
ได้ค่ะ วันนี้แม่วันก็อิ่มมากขอบคุณแม่จ๋าที่เปิดบ้านให้ทำอาหารนะคะ
อิ่มเอ ออิ่ม จ้ายินดีมากๆค่ะเดี๋ยวรอบหน้าเรามาแทงนุ่มคลอกกัน
ได้ค่ะเดี๋ยวตอนเย็นนะคะตอนเย็นเราจะทำขนม มาเจอกันในคลิปหน้าขนม
อ่า
เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวไปถ้าว่าทำแม่จ๋าบอกว่าเดี๋ยวจะยาวไปเดี๋ยวตอนเย็นแม่วันจะทำขนมหัวมันหน้ากะทิแล้วก็จะสาธิตการทำแล้วก็เราก็พอตอนกินแม่วันจะมาข้อตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ
เออ อืม โอเค
เดี๋ยวเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้บ๊ายบายนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวโอเคนะคะเจอกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะบา
สวัสดีค่ะ บาย
ย
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all.